สวัสดีทุกคนด้วยครับนี่ผมก็มิชพัฒน์ในเรื่องของเกม One Piece Bounty แล้วนะครับวันนี้ จะมารีวิว Kawamutsu เวลร้อยนะครับ ไปรับชมกันนี่ครับ เวลร้อยครับ Kawamutsu บูทยังบูทหกอยู่เลยนะครับไม่มีบูทอัพ ส่วนโอดิงเก้าสองกับ คิคุร้อยกับ คิเนมอนร้อยรีวิวให้ คลิปหน้านะครับแต่วันนี้แน่นอนครับไปดูครับ ว่าเขาจะโหดสักแค่ไหนครับ ไม่ต้องสงสัยมากครับไอ้ดองเพชรนะครับ พอดีว่าผมเพิ่งตื่นนะครับก็เลยเสียงแบบแปลกๆ ว้าวมันสุดยอดไปเลยได้ด่านมนุษย์เงือกนะครับ ว้าวฝั่งนู้นข้ามี โอเด้งสามตัวเลย มันสุดยอดไปเลย ผมนี่ถึงกับช็อกเลยเปิดแล้วไม่ได้โอเด้งนะครับ สรุปก็เลยต้องไปจัดดองเพชรมาพันเพชรนะครับ ก็เปิดได้โอเด้งเวลเออเจ็ดสิบยัดเศษห้าร้อยเศษหมดเลย เป็นเก้าสองนะครับ ยังไม่ร้อยครับ วิ่งต่อไป Kawamutsu นี่ผมไม่มี boost up นะ boost หมด เลเวลร้อยนะครับ Kawamutsu เราเป็นสายโล่นะเราเฝ้าธงไปก่อน โอเคมาละโอ้โดนยึดเว้ยใครยึด เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูให้มันยึดไปก่อนเอ้า อ๋อแม่งแหลก อืมสู้กับผมเหรอ ตบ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 อุ้ยตบสั้นไปตบไม่โดนมือสั้นครับกับต่อมือสั้น มาดิอาใครยุด ไม่ตายเว้ย งึบ มันไส้มันวะเออ แทงไปก่อนโอเค ซันจิคุง โอเด้งเหรอโอเด้งเหรอโดนปาดไปครับ ปาดโอเด้งไปห้าพันครับ เฮ้ยโอเด้งมันยืดโอเด้งมันยืด โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยแหลกเหรอ โอเคให้มันยึดไปก่อน หลบวนหลบวน โอ้โหตีเขาแค่หนึ่งอย่ามาเก่งแถวนี้ บอกเลยอย่าห้าว โดนตบกระเด็นไป โอเด้งมาอีกแล้ว ทำไมช่วงนี้มีแต่คนเล่นเก้าปอกดาบแดงวะเนี่ย อึ๊บ เอ้ย โอเค Kawamutsu ตายไปแล้ว ยึดธงไปก่อนครับ ยึดไปแล้วก็ไปช่วยเพื่อนนะ โอเด้ง โดนตบกระเด็นไปครับ โอเด้ง มันแหลกๆนิดนึงนะ อืม ปาดซาโบไป มา โอเด้ง อุ้ย อื้อหือ ตัวรีเจนก็สู้ตัว อี เอ็กซ์ ได้นะครับ เอาไปไหน ไปไหน โอเด้งไปไหน โอเด้ง ไม่หยุดด้วยนะ ไม่หยุดด้วยนะ ไม่หยุดด้วย ใจแม่งเด็ดจริงเว้ยโอเด้ง น่าจะแพ้นะตอนนี้ โอ้ ไม่โดน โอ้ my god what the fuck เฮ้ย ตรงนั้นเขายึดอยู่ โอเค ชนะอยู่คิคุจัง อืม โอเด้งอะไร โอเด้งอะไร หนึ่งหนึ่งกับผมปะล่ะ โอเด้ง มาอีก skin ผม recharge เร็ว เมื่อกี้ถ้าเกิดเราใช้ skin เมื่อกี้ตบและฆ่าได้เนี่ย มันจะ โอ้ย จะ cooldown เร็วมากนะครับ กินเนี่ยแปะ เร็วๆ กินเนี่ยแปะ หยุดดิ เออ แจม แจมแมวเลย ตบไป ตบลูฟี่ทาโร่ไป แบบนี้ โอเคชนะครับ นี่มันเก้าปอกดาบแดงกันชัด นี่สุดยอด Kawamutsu กู ถึงจะแหลกไปหน่อยแต่ก็ เก่งมากๆ เวลร้อยนะเนี่ย เออ ผมลืมเปิดเซตเหรียญให้ดู ผมลืมให้ดูเซตเหรียญที่ผมใส่ เดี๋ยวให้ดูท้ายคลิปแล้วไปลุยกันอีกตาหนึ่งครับ ตาสุดท้าย เพราะว่าถามว่าทำไมผมต้องเล่นแค่สองตาเองอะ ผมต้องไปถ่ายคลิปอื่นอีกนะ ผมต้องไปถ่ายโอเด้งกับ เออ น้องคิคุโรโจอีกนะ ลืมปะเนี่ย แต่ถามว่าถ้าเกิด สุ่มไม่ได้โอเด้งแต่ได้เป็น Kawamutsu ร้อยมาแทนเล่นเป็นตัวหลักดีไหมผมว่าเล่นดีเอาเรื่องเลยนะ Kawamutsu เป็นตัวหลักนี่ เล่นได้นะ ใครชอบใส่โล่ใครชอบสีแดงนี่แจ่มเลย Kawamutsu เล่นตัวหลักดีนะครับดีมากๆ แบบซื้อดองเพชรมาพันเพชรแล้วเปิดได้ Kawamutsu ร้อยกับคาคุร้อยเนี่ย เอาลงกันเลยนะครับลงแรงไปเลยไม่ถ้าเกิดได้ Kawamutsu ร้อยแค่ตัวเดียวก็ ลงแรงไปยาวๆครับ Kawamutsu ไต่ไปถึง เอส ลบได้แน่นอนครับผมเชื่อนะ กับคิคุ แต่ถ้าได้โอเด้งก็ดีไปครับ แต่ถ้าไม่ได้อะไรเลยก็ คุณดวงไม่ดีพอนะครับ แต่ตัวที่ออกง่ายๆเป็น เออคิคุ เอ้าเหี้ยแหลก ตัวที่ออกง่ายๆสำหรับตู้นี้นะสำหรับพวกเพชรนะ เป็นคิคุนะครับ รองลงมาก็ Kawamutsu แล้วก็โอเด้งนะครับ มันไม่ใช่กบนะทุกคน มันเป็นกัปปะนะ ดูดิปากมันเป็นจะงอยแหลมเห็นไหม กบมันไม่มีจะงอยปาก เดี๋ยวคนเข้าใจผิดไอ้กบเนี่ยมันใครวะ มันไม่ใช่กบนะทุกคน เน็ตเป็นไรวะ โอ้แม่งเปลี่ยนเป็นเน็ต ห้าจี อัตโนมัติไอ้เวร เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ริว เมื่อกี้มันไม่ใช่ฮาคิครับ มันเป็นริวโอ ก็คือฮาคิเกาะอันแข็งแกร่งที่วาโนะเขาเรียกกันว่าริวโอนะครับ อืม คือดาบ คือดาบกับปะ ริวโอกับปะ แตกไป มันชื่อว่าริวโอกับปะจริงป่าวะ ไม่อยากตีคิคุเลย ผมชอบคิคุ เออ นี่ผมไม่เคยบอกใครมาก่อนเลยนะเรื่องนี้ คิคุ อืม ว้าว คิคุปะทะโซโลจูโร่ ผมเคยเห็นนะมันช่วยกันนะ โอ้ เคยเห็นแต่ช่วยกัน โซโลก็เอาจริงนะเนี่ย ปาดไปผมโอ้ย หลบได้ หลบได้ หูตีเข้าสามมันกระจอกกระจอก โอ้โห จัดไปสองพัน สองพันกว่าครับพี่ เราไปยึดตรงนั้นให้ชนะเร็วๆกันดีกว่า โอเคเขาเกิดใหม่แล้ว ไม่รู้ว่าทันหรือเปล่าคิคุจังมาด้วย อุ้ยคิคุเขาปาดไกลนี่หว่า ลืม ริวโทษนะคิคุ เฮ้ยจึ๊บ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 หลบหลบล็อกหลบล็อกหลบ แล้วก็ปาดคิคุไป อืมทำไมลูฟี่นี่มันเหมือนตัวเสือกเลย เอาโอ้โห แผ่นดินไหว อีกหนึ่งนาทีสุดท้ายคิคุจะใส่หน้ากากแล้วมันจะโหดมากๆครับ รู้เปล่า รู้เปล่า ยืดก่อน ยืดก่อน จริงๆผมไม่ใช่สายยืดนะ ผมมาเล่นแบบนี้ทำไมวะเนี่ย มา มึงต่อยกูมาก มึงโดนริวโอปะทะหน้าเข้าไป โอเค เขาล้มอยู่ เอ้า คุซัน ทำไมวันนี้เจอแต่คุคุวะ คิคุก็เจอคุซันก็เจออีก อุ้ย โดนแข็ง โดนแข็ง โอเค ปาดไปวันนี้ โอ้โห เก็บสอง เก็บสอง เย็ดเค ยึดไป โอเค เราก็เฝ้าธงอยู่ตรงนี้แหละ อีกสิบห้าวิเราไม่ไปไหนแล้ว ไม่งั้นเราแพ้ มาดิครับ ตบไป อุ้ยตาย มาดิครับ จินเบย์อะ จินเบย์อะ อ่ะเดี๋ยวโดนสกิด อืม ปาดไปกับปะปะทะมนุษย์เงือก เคยเห็นปะล่ะ เคยเห็นปะล่ะ เป็นไงกับปะชนะมนุษย์เงือก เป็นไง เคยเห็นปะล่ะ มันแน่อยู่แล้ว ผมโนหนึ่ง อื้อหือ ตามสัญญาครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเซตเหรียญที่ผมใส่แล้วกันนะ นี่ขนาดบูทยังมีแค่บูทหกยังอัพไม่เต็มเนี่ยยังโหดขนาดนี้โอ้โห ไม่อยากจะโม้ขึ้นแรงบีลบแล้วอะครับ นี่แทบไม่ได้แพ้เลยเนี่ย นี่ยังไม่ได้แพ้เลยสักตานะครับเนี่ย โอ้โหดจัดประหลัดบอกประหลัดแล้วออกโมโหสัตว์เลยอะ ถามว่าเซตเหรียญผมใส่เซตอะไร ขอโทษกับเสียงรบกวนนะครับ เป็นเสียงมอเตอร์ไซค์นะ โอเคเรามารับเพื่อนกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมไม่เอาเพื่อน เออคือเขากระจอกเกินไปผมไม่รับนะครับ โอเค ก็ผ่านไปสองสามวันนะ เกมก็ดีขึ้นนะครับ ไม่ค่อยกระตุกเหมือนตอนแรกที่โหลดนะครับ จำคลิปที่ผมเปิดกาชาได้ไหม คือแม่งกระตุกชิบหาย ถึงจะดูตัวสั้นๆตัวเตี้ยๆแต่แต่ Kawamutsu ตัวสูงนะ นี่ นี่คือเซตเหรียญที่ผมใส่ครับ เป็น โคมุราสกิด้วยริ เอ่อ อะไรโยฮิโยฮิวะ ฮิโรยิ คิคุ แล้วก็คิเนมอน นะครับ นี่ skin ก็ตันไว้หมดแล้วนะครับ ยางูราริโอ เมนามุกาวะ บูทเป็นบูทโจมตีบูทเหลืองนะครับ ไม่ใช่บูทลุงนะ โอเค ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ โหดมากๆครับ สำหรับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนครับ ขอบคุณครับ